วันนี้เนี่ยผมขอนำเสนอรถ SUV นำเข้าที่รถสวยมากๆนะครับ เป็นปี 2012 นะครับ เป็น Range Rover Evoque นะครับ เป็นเครื่อง 2,200 cc เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง 6 สปีดนะครับ 5 ประตูสี Fuji White หรือสีขาวเบาะ ดำเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ มี memory นะครับ รถคันนี้เนี่ยมีแรงม้าที่ 190 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 420 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 1,750 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเรียกว่าประหยัดมาก 15.6 กิโลลิตรนะครับ และเกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ตัวใหม่แบบแป้นหมุนนะครับ สุดเท่นะครับ แล้วก็ใช้ง่าย ปรับเพียงแค่นิดหน่อยก็วิ่งกันสบายนะครับ อัตราเร่งดีเยี่ยมนะครับ หลังคาเป็น panoramic นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็น 4 wheel drive นะครับ มีโหมด สามารถปรับสปอร์ตก็ได้ ปรับธรรมดานะครับ แล้วก็ ปรับเป็น 4 wheel drive ได้ทุกสภาพถนนนะครับ มาพร้อมกับแม็ก 20 นิ้ว สวยงามมากนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ครบ แล้วรถตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Dynamic Luxury ก็คือเป็นรุ่นท็อปที่สุดเลยนะครับ เป็นรุ่น Dynamic Luxury เลยนะครับ เป็นรุ่น 5 ประตูนะครับ เป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับ เป็น Cruise Control ไฟ Xenon Park Sensor นะครับ Airbag รอบคันเลยนะครับ แล้วรถคันนี้เนี่ย โอ้โห น่าใช้จริงๆ เป็น SUV ที่ดูแล้วล้ำดูแล้วสวยมากนะครับ แล้วรถคันนี้เนี่ยย้ำเลยนะครับว่าวิ่งมาแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เข้าศูนย์ตลอดที่ศูนย์ Emperor Service Care นะครับ มีประวัติเช็คได้หมด แล้วรับรองเลยรถคันนี้ไม่เคยชนแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เช็คประวัติได้นะครับ